ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ แต่อยู่ๆมาวันหนึ่งก็โกรธเราเฉย เราก็งงว่าโกรธเราเรื่องอะไร สืบไปสืบมา อ๋อ โกรธที่เราไม่ให้ยืมเงิน งงมาก มีสิทธิ์อะไรมาโกรธเราก่อน โกรธไม่เท่าไหร่นะ แต่กลับไปคุยกับคนนั้นคนนี้ว่าเราเป็นคนไม่ดีบ้างละ เราเป็นคนไม่มีน้ำใจบ้างละ แล้วที่ผ่านมาที่เราเคยช่วยไปล่ะ ไม่เคยคิดบ้างเลยเหรอ ตอนช่วยไม่เคยเห็นความดี แต่พอเราไม่มีกลับมาโกรธ แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเพื่อนแล้วนะ เขาเรียกว่าไม่น่าคบ เหนื่อยแล้วเหมือนกันนะกับเพื่อนแบบนี้ เพราะที่ผ่านมาที่ให้ยืมไปก็ไม่ค่อยคืนตรงเวลา ตามทวงเท่าไหร่ก็หน้าหงิกหน้างอไม่ยอมรับโทรศัพท์ จริงๆที่ผ่านมาก็ให้ยืมตลอดไม่เคยอิดออดเพราะคิดว่าเป็นเพื่อนกัน แต่ตอนนี้เราไม่มีไงเราก็ลำบากเราก็เดือดร้อน แทนที่จะเข้าใจแทนที่จะเห็นใจกันแต่กลับไปพูดลับหลังกันแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพื่อน เราก็คนนะเว้ยผลิตแบงก์เองไม่ได้นะเว้ยเราก็ทำมาหากินเราก็เหนื่อยทุกวัน ไหนจะค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบไหนจะครอบครัวเราอีกล่ะ ถ้าคิดไม่ได้จะเลิกคบกันแค่นี้เราก็ไม่ว่านะ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันกับการมีเพื่อนแบบนี้ เพื่อนกันนะมันควรเติมพลังบวกให้แก่กันไม่ใช่มา toxic ใส่กันเพราะว่าเรื่องการยืมเงินไม่ได้แบบนี้ ควรเปิดใจกว้างๆและจงคิดให้ดีว่าที่ผ่านมานี่ช่วยกันไปตั้งเท่าไหร่ ไม่ได้จะมาทวงบุญคุณนะแต่เราไม่อยากจะเสียเพื่อนเพราะไม่มีเงินเหลือให้ใครยืม โปรดเข้าใจคนอื่นด้วยนะว่าเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาได้นี่ต้องตื่นแต่เช้าขนาดไหน เหนื่อยสายตัวแทบขาดในแต่ละวันก็ไม่ค่อยจะมีใครเห็นหรอกนะ เห็นเฉพาะตอนที่เรามีชีวิตที่ดีอยู่ดีกินดี บางทีการที่เรามีชีวิตแบบนั้นเราก็แค่อยากจะให้รางวัลกับตัวเองที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งวันทั้งปี เราผิดเหรอที่เราอยากจะให้ความสุขกับตัวเราเองเพราะเงินที่เราหามาได้ด้วยตัวเราเอง ถ้านายอยากจะใช้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มสูบเนี่ยนายจะต้องหาเงินด้วยตัวเองนะ เพื่อนนะให้หยิบยืมได้นะ แต่มันคงจะไม่ตลอด และถ้าช่วงไหนถ้าเพื่อนไม่มีเงินให้ยืมก็โปรดจงเข้าใจเพื่อนด้วยนะ อย่ามาโกรธแบบไร้สาระโตๆกันแล้ว แล้วก็อย่าเอาเราไปว่าแบบเสียหายๆเพื่อนกันนะเว้ย หวังว่านายถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้คงจะเข้าใจนะ รู้ว่านายลำบากอยู่แต่คราวหลังก็คงจะต้องวางแผนการเงินให้มันดีกว่านี้ การไม่พึ่งจมูกคนอื่นหายใจมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เงินที่หามาได้เองใช้เองเนี่ยสบายใจที่สุดแล้ว ถ้ามีเหลือก็แบ่งปัน แต่ถ้าไม่มีก็อย่ามาว่ากัน เงินของเขามันเป็นสิทธิ์ของเขาไม่มีสิทธิ์ไปโกรธ ไม่มีสิทธิ์ไปน้อยใจ ไม่มีสิทธิ์ไปว่า ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรทั้งนั้นทำได้แต่เพียงหันกลับมามองตัวเองว่าทำไมเราถึงอยู่ในสถานะของการที่ต้องยืมเงินคนอื่น ไม่ใช่ว่ายืมไม่ได้นะจำเป็นมันก็ยืมได้แหละ แต่ถ้าบ่อยๆเข้าเพื่อนๆทุกๆคนก็อาจจะไม่ไหว ที่พูดไปทั้งหมดนี้ก็เพราะว่ายังเห็นว่าเป็นเพื่อนกันอยู่นะ หรือถ้าพูดไปแล้วนายจะโกรธเราก็เข้าใจนะ หรือนายจะเลิกคบเรามันก็เป็นสิทธิ์ของนาย ไม่น่าเชื่อนะว่าจะเจอกับตัวเองอย่างที่ใครๆเขาบอกนั่นแหละว่าถ้าไม่อยากจะเสียเพื่อน อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด